สวัสดีครับผม มื้อนี้มาเว้าเรื่องค่าไถ 250 บาท ส่วนตัวผมนะ ผมไถไร่ละ 250 บาทครับ ได้หยังแน่ แกสี่แก สูตรผมนะ ผมเก็บสี่แกเลยครับ สี่มุมเลยครับ หรือว่าสิมีจักมุมผมก็เก็บเบิดครับ แล้วก็คือไถสาดเข้าอ้อมเลยครับผม อ้อมเลยครับ อ้อมปุ๊บ นี่ครับ ไถสาดอ้อมเลย และอีกตัวหนึ่งครับ ส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมว่าผมไถ 250 ได้หยังแน่นำผม นี่เลยครับ ส่วนตัวผมนะ ผู้อื่นผมบ่รู้นะ แต่ว่าผมก็คือนี่ครับ สาดอ้อมแล้วก็แกครับ เนี่ย แกผมสาด ผมเก็บทุกแกครับ บ่ได้เว้นเก็บครับ ก็เก็บถือว่าหลายเลยครับผม ทุกแกเลยครับ นี่ครับผม อีกจุดหนึ่งของผมนะ คือผมบ่เฮ็ดงามหรอกครับ แต่ว่าถ้าคันแทหม่องใดมันน้อยนะครับ ผมก็ตำขึ้นให้ครับ นี่ บ่คิดเงินเลยครับนี่ ในราคา 250 บาทครับ เนี่ย จังซี้ ถ้าหม่องใดเป็นตาเก็บน้ำบ่อยู่เด้ เบิ่งแล้วนี่ นี่ผมก็ตำขึ้นให้ แต่ว่าผมบ่ได้เฮ็ดงามนะครับ บ่ได้เน้นงาม เพราะว่าเฮาแถมเนาะ เนี่ยครับ ส่วนตัวผมนะ ไถ เนี่ยครับ คุณด้วยกันครับ ผมก็ตำขึ้นให้ ฮอยขาดฮอยรั่ว หรือว่าคันแทเป็น เบิ่งแล้วเป็นน้อยๆ บ่เป็นตาเก็บน้ำอยู่ ผมก็ตำขึ้นให้ครับ ก็คือบ่คิดเงินเพิ่มครับ นี่คือในราคา 250 บาทนะครับ ผมบริการแบบนี้นะ ส่วนตัวผมนะ กับหม่องใดโน่นแน่โน่นหน่อย นิดๆหน่อยๆ ก็พอลูบลงได้ ก็ลูบครับ ลูบลงให้แน่ แต่งแกแต่งหยังจั่งซี้นะครับผม ผมคิดแบบนี้ในราคา 250 บาทนะครับ อันนี้ส่วนตัวผมนะ ยังว่าล่ะครับ คนมันก็บริการบ่คือกัน ผมคิดว่าถ้าเพิ่นเฮ็ดนาคันแทขาดบ่ได้เข้า เพิ่นก็บ่มีเงินมาจ่ายค่าไถนาผมนะครับ แต่ถ้าผมเฮ็ดคันแทขึ้น น้ำมันขังอยู่ คันแทบ่ขาด เพิ่นเข้าเพิ่นงาม เพิ่นก็มีเงินมาจ่ายค่ารถไถนะครับ ผมคิดแบบนั้นนะครับผม อ่ะ สั้นๆ จบเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ